อ่า ไปกันซะ โยซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ยายถามหน่อยครับ ขายดีไหมนี่ครับ
ก็พอจะได้กินอยู่จ้า
อ๋อ
จ้า
นี่รับเขามาบอก
จ้ารับเข้ามาจ้า
อ๋อ มีอะไรบ้างครับ ผักพวกอะไรนี่
ผักมีเยอะแยะมีทุกอย่างมีทั้งแตงมีทั้ง
อ๋อ
ปะเปียมีทั้งหอมมีทั้งกะหล่ำ
ครับ
ฟักอะไรมีหมดเลยของกินจ้า
ครับ อ๋อคุณยายจะซื้ออะไรครับ
ไก่ยอไม่มาลูก
โอ
ไก่ย้อหมด
วัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ขายยังไงนี่
อันละห้าบาทลูก
เออขนม
อันละห้าบาทบ่
อันละห้าบาท
จ้า
อ๋อ
กินไหม ขนมชก
นี่ไง
ใส่บัวอีก
นี่ อันนี้แกงอะไรนี่นี่นี่
อันนี้แกงอร่อยจ้าแกงฟักทองจ้ะ
อืม โอ้ เนี่ยพ่วงรถเนาะแล้วก็วิ่ง
ไอ้ใส่อะไร หมูไหม
ไปรับ
ใส่หมู
เออมามานี่
ใส่
ปราสาทบ่ยาย
เอานี่เอา
ไปเอาที่ปราสาทหรือว่าที่ไหนกัน
ใส่หมูลูกใส่หมู
เออมา
จ้าจ้า
อ๋อ มีมีพวก
อันนี้จะบาทนี่
ผักทุกอย่างเนาะ
ยี่สิบจ้ะ
ฮะ
ยี่สิบบาท
โอ้อันนี้ขนมจีน
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับที่
จ้ะ
ครับ
จ้า
ขาย กับข้าวสำเร็จรูปนะครับขายอาหารสดขายอะไรด้วยรถ
อืมโอ้ ครับ
มีสะพายแห้ง
พ่วงเข็นรถ
นี่ปลาแห้งเนี่ยปลาทูเค็มก็มีครับพี่
ด้วย
อันนี้ พริกผง
มีพริกผงมีปลาแห้งมีปลาดุก
อืม
มีทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ
เค็มมี ผักมีขนม
อืม
หมูยอหมด
ขนมจีนมี
ครับ
หมดยอมีแต่หมูมีแต่ไก่ยอยังไม่เอามา
กับข้าวสำเร็จ
อื
มีผล
หมูยอเอามา
ม
ไม้
หมูยอเอามาบอก
มีกระพุดกระพือ
ถ้าหมูยอมาเอามาจ้ายี่สิบจ้ะขอบคุณค่ะ
วันหนึ่งขาย ขายดีเลยเนาะยาย ได้พออยู่ได้เนาะ
จ้าพออยู่ได้ลูก
ครับ อืม ก็ทุกวันเลยเนาะ
จ้า
ขายทุกวัน
เหนื่อยวันไหนเหนื่อยก็นอนตื่นสายก็ไม่ไป
มัน อ๋อ อันนี้บ้านอะไรบ้านอังการโพบ่
จ้า
ยายยายอยู่คนบ้านนี้เลยบ่
บางโคเพชรจ้ะใกล้ๆโค
อ๋อบ้าน อ๋อ
ใกล้ๆกันโพนี่ลูก
อ๋อครับครับ โอ้ดีครับ รถพุ่มพวง มอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ
จ้าใส่พ่วงพุ่มพวงไป
ก็
รายได้ดีไหมครับเนี่ยวันหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
ทุกที่ วันหนึ่งก็ไม่ได้ค่อยได้เยอะหรอก
ก็ พอได้อยู่ได้
พออยู่ได้ละลูก
กำไรนิดๆหน่อยๆเนาะ
กำไรนิดหน่อยห้าร้อย
ครับ โอ้อยู่ได้ครับยายบ้านเรา
พอแล้วจะอยู่ได้นะสี่ร้อยห้าร้อย
อืม
จ้ะจ้า
อ๋อถ้า
ก็อยากได้อยากได้ทุนอยู่อยาก
ไม่ไม่อยากอยากเป็นเจ้าของร้านน่ะไม่ได้บอกเจ้าของรถ
ไม่ อันนี้ซื้อซื้อเข้ามา
เขาไม่ให้บอก ไม่ไม่คือคือเราเป็น
อ๋อไม่ให้
เขาไม่ให้เลยใช่ไหม
ไม่ให้
อ๋อ
เราซื้อสด
เป็นอาชีพเล็กๆตามชนบทบ้านเรานะครับ
ไม่ไม่คือ เราเราสมัครเป็นคนขายของ
เป็นร้านค้าเคลื่อนที่ด้วย
ไม่ได้เขาไม่ให้หรอก
อันนี้เราเดินซื้อตามตลาด
รถพ่วงนะฮะรถพ่วงเข็นนะครับรถ
ไม่ไม่คือคือไอโครงการ
มอไซค์
ไม่มีโครงการ
โครงการก็คือเป๋าตังนะ
อ๋อ
ของรัฐ